สวัสดีค่ะพี่นกฝั่งปายที่ฮักเพ่งสมังสุเจค่ะพี่นงชาตไทยชาวลาวพี่นอกชทาทิฮาวในแตงเดนที่กินอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับค่าผู้ชมที่ีกคนผู้หายอีกเช่นเคยค่ะพามาเบิ้งหมอลำอยู่ทั้งฟังซปปลาวในมือบุญบังไฟที่ผ่านมาเนาะ,ค,ะค่ะค่ะบรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศแต่ก่อนเก่าทางบ้านเฮาเคยมีเนาะคะ่ะค่ะแต่ในที่นี่คือเป็นบรรยากาศ โบราณเก่าๆดีค่ะโบมี่ทางบ้านพี่น้องเห่าฝั่งลราเห่าโบมี่วัยรุ่นตีกันดาหานค่ะเอ๋หลายคนมาบึงมอลักับมีทางนอนกันนอนในมอลั่มบึงกัลหลายๆคนค่ะบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ค่ะสัมผัสได้ที่นี่ค่ะพี่นอ้องปองไฟจ้ามาเบึงมาชมกันค่ะ มบขอบใจได้หลายสำหรับเอฟซีแฟนหมอลอกหมอลำพิเศษสุดพิเศษสุดเนาะแต่ขอบใจนั้นอีเมย์หน่อยอีเม,มย์วิ่งอีเมย์แจ๋าตาอีเมย์ไพ่อีเมย์ลำไพ่อีเมย์เฮาเบอร์สุขสุขคนที่เดินทางมาแต่ทางไกลขอใหอยู่ดีมีแหลล้งลำรู้ให้ลำรวยเด้ยอีเมย์เด้อใครลูกใครพ่วงมาไล่ลูกนีฮันพ่วงหนึ่งพ่วงละแสน ให้กลับขึ้นเป็นสิลย์านเศร้าลานด้อแม่เด้อพี่เศษฐกดจเมนจะภาพไงจะภาพดุงโพสีโพไซเขานีกับประมูลมาหลายหลายคนนี่ห้วยนักนี่เลยหลายเกวจะได้นีม่เสียงข้อก็อยากแหบแหงอีเมลโมโลโมลำออกทำการแสดงสุขขึ้นสุขึ้นเป็นสิบขึ้นเรียนแล้วนาีแม่น้องจะมาเมื่อนี่แหบกแหบันแต้เสียงดอกแม่แต่วาใจบยแหบฮับประกันว่าปีนี้ ว,ว่ากน,น,น,านกว่าพีกายเด้อพี่น,อน,น,น้องเด้อครับผู้ใดเมื่อก่อนผู้นั้นเสียใจเขาบันี้กระติกไฟแค่นักร้องฝ่าไฟไส้เด้อเจงกับปัญหาฝ่ายยิ่งเลยแม่เนาะพระเอกคุณเนื่องน้อยรอรอพระเอกไปิุดรอได้ดนนหนีห่เด้อโอ้ไปิดง่ายเลยอ่ะซิรีสขอประ่น้องับขอกล่าวพี่น้องเนาะขอฝากไว้เด้อพี่น้อง ผู้ขาวบทเรื่องลอยใจกันลอยหอมากเป็ดดุเป็ดลายหอมโอยเม่บ้านเฮาก็ะเดอบกันเด้อขอ้ชสังแท่มันโอยเม่บ้านเฮาเนาะสาวบ้านตงผู้ชสีก็โค้ชสีก็พี่น้องเด้อบุญผู้ข่าวเองก็คยมาทั้งนี้จากที่ว่พี่น้องมาปีนี้ใช่าเป็นเออปีแรกแท็กมานแล้วคุณไรสายยาวที่ไหนมาเห็นหนักเป็นต่อเปพี่น้องบ้านเฮาเด้อเนาะขอขอ่ก คณะพันธุ์ใหม่ใจกระดอยมาขับใส่พี่น้องทางเมืองใส่ฟูทองเนาะอัฟกีตึงในคณะที่ได้ออกบกอกใจเด้อพี่น้องเด้อกระดอยละมุยหักเมืองบ้านละเมโน่เจ้าผาผูกกับหลักเสน่ห์เรตองเสน่ห์นด้ตั้งยงต่อก่อนได้ตั้งได้เจ้าที่สงขงาก็บสบายดีสบายดีพี่น้องอาจจะพือว่าพาดพ้นไปพี่น้องเนาะ ขอกเสร็จ uhm. พี่น้องกระถือว่าสิ้นสุดเพียงเท่านีเนาะบริตัวพี่ตัวน้องนุ่มนงแน่นอนพี่น้องบ้านเฮาจัดสรรมาให้บันใบใจกันหน่อยพี่น้องเนาะมีแต่นุ่มนแน่นอนนั่งอีบผอีพี่น้องบ่อยเป็นโรอภัยเนาะขาบันทีบ้านเป็นสัตว์สัตว์เซเวล่านำพาพี่น้องขอสู่หมอและเมื่องต่อก่อนพี่น้องฝากตัวใดโปรดสู้อัฐบันที เสียงเฮลังขึ้นมาต่อซาแล้วอะขเส้นแหว่เส้นพอติตอดตะพังเรือเรืองสิลับซี่ฟองในทานใจก่กระรอยลำสะท้านกองไปทั่วซาลาทิศซา,าแลว้วคิดว่าแพนบ่ล้ำทั่วแล้่คงจำไลยเอาในทานมาล้อมไข่แพนในกาดให้หูทัว่วซาแล้วใจกระร้อยยกใส่หัวพอสมบูรณ์เป็นภูมันสิหันเข้าใส่บอล บาทรนี่ไหลในทันเรื่องนี้ให้ถืดบ่ให้ฟังเอาสัตว์เทา,เาไปรอนคิดหินตอกให้บรนหูบาทนี่หันมาเขาที่ท่านนี่สีสส่ฟองสาแลว้วขอซึ่งพวกพวกพี่น้องจะท่นานเฝ้าแม่เจ้าเมืองบาทนี่หมอแล้วมันไม่ใจเกินรอยนำเอาดีทานหมูหานแก้สมสบายมาฝากประจอดพี่น้องบ้านเฮา ไรท่องเรืองหัวอกลูกกระพาดยาดหลัตาแม่ยายมันมวนยันซสีาบุญจันทร์เทาใต้ไวันเป็นกกงเขา้าเล่าเปล่าเมียสอนอยู่ทางไก่บรรยายานสาแล้วป้าให้แม่อยู่บ้านปัสแสกเศร้าอังมาโน นอกบุญจันอยู่บ้านไล่เลี้ยงแม่ไปวันวันแสดลําค้านหัวใจทันฝ่ายเมียลําตาย,อย่อนไล่ลูมมาส,สองแก้วสามสองกุม้านในเกิดห่วงสาแล้วหลอสะคอนุกเป็นภูเขาสิดอนเผาอีแม่เฮาส่วนนองไ้น้นาบาสาคอนสอนใส่บาดน,นี้ให้พี่น้องพบกับ ลูกที่สองของเขาก็คือบุญกันไล่เอาเมียมาเรียยแไปก็คือบาดีวันบานนีพี่น้องพบพบบุญกันบุญกันสวมบนบ้านแสดงโดยพระเอกประจำํำคณะสงสัยด้อยจริงผูส่ไล่รับโอกาสตีบนวนข้าหน่อยเอาลกเป็นมาเด้อพี่น้องเด้อลูกนเนบาติดลกกันพี่น้อง มาเ,เด้อพี่น,อน้องเด้อพี่น้องน้าแล้วบอกขออิจิตตาม,มอีแล้วแล้แม่ไอแม่เมสียงมันวาดปากไปตามสายลงอุ่งกระเซ็นเอาไปตามเกินแล้วออกมายนืนคันก้อยทาง ละแม่หายแน่และออกมายืนขันค้อยเอะปากเพื่อนเมียเปิดผ่ามันเจ้าแล้วพวกพ่อแม่คอยดดนนาละซ้ำสิได้ต้อพอุบด่าจนเหงาหวงหวังอยากนอนละเดือดเดือดมาเห็นสิจอนแล้วเดือดเดือดมาเห็นสิจอน ะบอนตอนสับอันนี้แล้วละแม่เอยเหวเอาให้มาดอกันกันอ้โอ้อ้อิเอพานสาในวันี้ละสาวผู้ที่แฟน

มันเปิดตาเองโอ้ยอีเม่ไพ่ไปตัวนองแ่ว่ามันสิบวมาหาคอยสุก่อบคุก่อบใจได้แม่้เมื่ออีเม่ไพ่คมาจากบ้านดอนม่วงพาตุแดงคนไหนอีเม่ย่างก็มาบุญัวเตที่ามัสไป โอ้ยขอนุกขอบใจด้วแม่ด้วยห้อยู่ดีนม่แห้งปันเด้ดูสิใไปอยญาบรรนอนม่วงนอะปันใจด้วยเม่แกวตาก่อยกี่หนังแทบปันเหมือาแขรต้นขอนใจด้ด้นใจด้วย,วยพูวาวถ้ามากลุหนาคูชูเอาเงินในไข่ก,ขออก,กระลายดานตะไคร่อำนกเจ้ากระลาย ใจเธอแ่น้อยไปแต่พี่นอ้องทาแขกหล่อบวงเผยว่าสุขค้นุนเอิ้นจะไหน่อกะลักกระโดดเฮ็ดขีหยังกระเบน,นบาสิไปเอาหาผู้ไปตักน้ำก็ะดวยบบไดยหาบพาเอิ้นจงไหนเจา้าก็รูกไปมากก่จะได้แต่พ่อจะใจ សូវីបាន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 ្តាន់សារស ัวของสอนสัดเองก็เป็นก่มพวมทุกๆอย่างๆหาเขาจะกินแต่ะมือแตะมัดกัอยากอาซาติปีนองอาบารีไปจะเล่นกรตามซาบีสอนใส่กีา่าจะขึนไปสูนอ,อนหองสาคอนขึ้นไปหาพวกกเมเพื่อไปฟงโอรุษสังสอนจากพวกกรเมรอรเดวสาคอนกับสิไฟพน้าบารีสอนใส่น่อรื้อซื้อเฮ้ยอะไรเพื่อเพื้อจานเนอ ลงประเด็นพี <aid> ่น้องอาหารเท่าเดิมวันซื้อน้ำดื่มสินพี่น้องเนาะถิ่นผู้ไทยอาจารย์ใหญ่วีระพงศ์กุ้งสินเจ้าของเสียงรับลงมากเมียเขามักพุ่งกลิตนเหล้าหัวใจพอพัยาน้องเขาคนนี้สีมาให้พี่น้องในบริเวณส้มกันมาซื้เทาหรือสืุ้่งซ้ำใดจับโทรศัพท์ขึ้นมาอับันที่พี่น้องบักนี้ขอเล่นยิมมาแสนวานภาษาเสียงตุ้มตะนับอาจารย์วีระพงศ์กุ้งสินแม่พี่น้องคนดี้ลงมากเม่ยเขาจวดัวอาจารย์ดนตรีฝากให้

เหเหรักขอปากคณเจ้าขอหลวงม่หมอไ่ดีใจลาแล้กตวงมาไลยพี่บอกลิฟเลิกเับป สีทุกบักสี่ย่างแคบ้าอีเม่ตึงบ้าสาวพอนเองตึงบา้าส,สีทุกสีทุกสี่ย่างสาวพอนเองก็สิโยแบบนีเปียรไในสักสีเนาะแม่เนาะเมื่อนี้เป็นอจะได้กระตากสางพี่น้องสาวพอนแคบ้าสิขึ้นไปสไ่งอาอายขึ้นไปหาพ่อกับแม่สาวอน เกิดเป็นบาปอะไรเงี้ยเลยครัเกลียงลูกกับเมียและตาเมียลูกจะตั้งหมวตั้งใจนะลูกนะลูกบนยิ้มหลอกให้บ้านดาผู <h <h ้เลี <h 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 ้ยงลำขั้นใบใหญ่ปันนีพักหน่อยอยู่บ่เป็ดให้เมยนี่เบ่งลูกเบ่งลานเบ่งลูกเบ่งเมยข่าเบ่งจักรเลยนะแม่นี่ครับเล่เงื่อนเลยครักับป้ามาลูกนะด๋อยแม่ไปด่าชมหัวมึงละมึงจะไปกับไผก่อนเนี่ย ค่ะพี่น้องอปอกปลายหมอลำลำจนหกมองเศร้านะคะแต่ที่ีกลับไปนอนนี่เป็นเวลาตีสองกว่าๆนะคะพระวิญญาณเอ๋บท่านเนี่ยหลูกใส่บาตรหยาดน้ำน้ำเพื่อนเนาะ,ะค่ะกับบรรยากาศปังหมอลำในมื้อนี้นะคะเอประทับใจอีค่ะเป็นบรรยากาศเก่าๆที่คิดว่ามโนาซิมีอีกแล้วนะคะพี่น้องข้างบาง้งบานเฮาเพระวาสวนหมากกสิมีแต่งานมีเต วัยรุ่นโม่วนาหานอยู่นะคะนในมอนี่นี่นกับกาบบานไปนอนนะค่ะค่ะกำลังว่าบรรยากาศในมอนี่ค่ะทุกคนก็คือมีความสุขกับการเบิง่งนการชมนะค่ะขอบคุณทุกลา์ทุกคอมเมนต์ถูกการติดตามค่ะถูกความมักเพงทุกความคิดหนอดคิดถึงถึงนี่กับจองนี่ีคนผู้หายอยู่เสม,มอเสม,มอค่ะสชียู์เกนตูมาโรค,ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย